ไม่อะ ไม่จ่าย พี่ก็ไปจ่ายเองสิ
บี ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ ก็หน้าที่ของแกอ่ะเป็นคนจ่ายค่าไฟบ้านเรานี่
ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันแล้วนะ ต่อไปอ่ะ พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่บ้างสิ อืม อืม เอ้าพี่ฟอร์ด มาแล้วเหรอพี่
อืม
พี่ฟอร์ด
นี่คุณ น้องสาวคุณนี่ยังไงอะ ไม่คิดจะไปทำงานบ้างหรือไงฮะ เห็นนอนเล่นมือถือสบายใจเฉิบเลยอะ
ฉันก็เซ็งกับมันอะ งานการก็ไม่ทำ บอกว่าขี้เกียจอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
ฮะ ขี้เกียจ
อืม
เออ <laughs> ดีเนาะ ขี้เกียจเลยไม่ไปทำงาน แบบนี้ก็ได้เว้ย แล้วไงอะ จะให้เรามาเลี้ยงกันเหรอ บ้าหรือเปล่า
อ๋อ
อ้าว ทำไมแอร์ดับอ่ะ ฮะ เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันดับอ่ะ
อ๋อ
มันพังเหรอหรือว่าไงเนี่ยไหน ลองมาเช็คดิ
โอ้ย
รีโมทก็ติดนะ ทำไมกดไม่ได้อ่ะ มันกดแล้วมันไม่ทำงานอ่ะ ไอ้คุณ
ฉันเปิดมันก็ไม่มีปัญหานะพี่
อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูไฟห้องน้ำดิ อ้าว ไฟห้องน้ำก็ไม่ติดอ่ะคุณ
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวฉันลองโทรถามการไฟฟ้าดูแล้วกัน
โทรเช็คเลยสิ อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ เอ่อ การไฟฟ้านะคะ พอดีว่าที่บ้านไฟดับอะค่ะ อ๋อ อยู่ดอยสะเก็ดค่ะ บ้านเลขที่ ห้าเจ็ดเก้าค่ะ อะไรนะคะ ไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอคะ เป็นไปได้ยังไงอะคะ เอออ๋อค่ะ เดี๋ยวรีบจัดการให้นะคะ ค่ะค่ะ
ไม่ได้จ่ายค่าไฟกันเหรอ
ว้ายก็ทุกทีบีเป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันไปถามบีก่อน
ไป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 ถามมันดูสิ อะไร
บี บี นี่แกไม่ได้จ่ายค่าไฟบ้านเหรอ
ยังอะ
เอ้า แล้วทำไมแกไม่ไปจ่ายล่ะ ตอนเนี้ยบ้านเราโดนตัดไฟไปแล้วนะ รีบไปจ่ายเขาซะ ไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวเขาจะมายกมิเตอร์เราไปอีก
ไม่อะ ไม่จ่าย พี่ก็ไปจ่ายเองสิ
เอ้า บี ทำไมแกพูดแบบนี้อ่ะ ก็หน้าที่ของแกอ่ะเป็นคนจ่ายค่าไฟบ้านเรานี่
ที่ผ่านมาฉันก็ทำหน้าที่ของฉันแล้วนะ ต่อไปอ่ะ พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่บ้างสิ
อะไร
บี นี่แกจะเอายังไง งานการแกก็ไม่ไปทำอ่ะ เอาแต่นอนขี้เกียจอยู่บ้านทั้งวันแบบเนี้ย
ทำทำไม จะไปหาเงินเพิ่มทำไม ก็หาเงินเท่าที่ฉันใช้นี่แหละ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
บี ทำไมแกพูดแบบนี้
หรือว่ามันไม่จริงล่ะ พี่แจม พี่ พี่เป็นอะไรร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรพี่หรือเปล่าเนี่ย พี่
บี บ้านหลังเนี้ย บ้านที่แม่ของเเราอะ ยกให้เราทั้งสองคนอะ กำลังจะถูกยึดอะบี พี่จะทำยังไงดีอะ พี่ผิดเอง ที่พี่รักษามันไว้ไม่ได้
บ้านจะถูกยึดงั้นเหรอ แล้ว พี่แจมพี่แจมพี่แจมฟังฉันก่อน พี่ฟอร์ดว่าไงบ้าง พี่ฟอร์ดว่าไง
พี่ฟอร์ดอะ เอาบ้านไปค้ำประกันธุรกิจของเขา แต่ดันมาล้มละลายอะบี ตอนเนี้ย พี่สองคนอะ หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรแล้วอะ จะทำยังไงล่ะบี เงินตั้งล้านหนึ่งอะ จะให้พี่ไปหาที่ไหนได้ล่ะตอนเนี้ย
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งเลยเหรอ จะไปเอาเงินมาจากไหนล้านหนึ่งอะพี่ จะจะทำยังไงดีอะ เงินล้านหนึ่งเลยเหรอ
นั่นสิบี ถ้าเราไม่มีเงินอะ บ้านเราอะก็ต้องโดนยึด แล้วแบบเนี้ย เราจะไปอยู่ที่ไหน เราจะไม่มีที่อยู่กันแล้วนะบี
ไม่เป็นไรนะพี่ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็มีทางออกนะใจเย็นๆ
บี พี่ขอบคุณบีมากเลยนะ ที่ช่วยพี่สองคนไว้อะ แล้วพี่ก็ต้องขอโทษบีด้วยนะ ที่พี่เป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดอะ พี่ต้องขอโทษจริงๆอะ แต่แต่พี่สัญญานะบี ว่าถ้าพี่มีเงินอะหรือว่าพี่ตั้งตัวได้อะ พี่ก็จะช่วยบีผ่อนเองนะ บีไม่ต้องห่วง นะ พี่ขอบใจบีมากเลยนะ
พี่
ขอบใจแกมากนะบี ขอบใจจริงๆ เนี่ยถ้าไม่ได้บีช่วยไว้อะ บ้านหลังเนี้ยก็คงถูกยึดไปแล้ว ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรพี่ ทำไงได้ล่ะ ก็บ้านหลังเนี้ย มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อกับแม่ยกให้เราสองคนพี่น้องนี่ แล้วถ้าเราไม่ช่วยกันรักษา แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ จริงไหม
ขอบใจนะบี เดี๋ยวไว้ถ้าพี่ตั้งตัวได้อ่ะพี่จะช่วยบีอีกทาง นะ
นะบีนะ พี่ขอบใจบีมากเลยนะ
จ้ะ
เออถ้างั้นอ่ะพี่ขอตัวก่อนนะ
จ้ะ ผ่อนเดือนละหมื่นสาม เฮ้ย เอาวะ สู้สิบี ฮัลโหลไกด์
ฮัลโหลแก โทรมาว่าไง
เอ่อ เรื่องที่เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันอะ พวกแกไปกันเลยนะพอดีว่าฉันไม่ว่างอะ
เอ้า ทำไมอะบี ทำไมไม่ไปอะต้องไปสิบี บี แกไม่เสียดายเหรอบี ตั๋วตั้งแพงอะกว่าจะหาได้อะ ไปด้วยกันนะบี
เออไอเสียดายมันก็เสียดายแหละ แต่ว่า ฉันไม่ว่างจริงๆอ่ะพวกแกไปกันเลยนะ เที่ยวเผื่อฉันด้วยล่ะ
บี
เอองั้นเดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะ จ้ะ
แจมทำอะไรอยู่จ้า
พี่ฟอร์ดกลับมาแล้วเหรอ
หืม จ้ะ
ฉันกำลังเตรียมของทำข้าวผัดให้พี่อยู่พอดีเลย
อืมไม่ต้องทำแล้ววันนี้เราไปทานข้าวนอกบ้านกันดีกว่านะ
แต่ว่าฉันเตรียมของเสร็จแล้วนะพี่
อันเนี้ย เก็บไปทำมื้ออื่นก็ได้นะ วันนี้เราไปหาร้านบรรยากาศดีๆชิลๆนั่งทานข้าวสองคนดีกว่านะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ
ก็ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่รอฉันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ฉันไปเก็บก่อน
จ้ะ
พี่ฟอร์ด
พี่แจม
อ้าวบี
อ้าวบีกลับมาแล้วเหรอ เออเดี๋ยวพี่สองคนอ่ะจะออกไปทานข้าวข้างนอกบีก็หาอะไรทานเลยนะ ไปก่อนละ
ไปนะ ไป วันนี้ทานร้านไหนดีนะ อยากทานอะไร
พี่เลือกเลย
จ้ะ
บี
อ้าว
เจอแกพอดีเลยอะ
ไกด์
แก เนี่ย แกดูนี่สิตั๋วเครื่องบินถูกมากเลยอะแกดูช่วงเนี้ยสายการบินจัดโปรโมชั่นเยอะเลยอะ เราไปเที่ยวทะเลกันนะแกนะแกนะแกเนี่ยเนี่ยแกดูสิราคาถูกถูกเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ ไม่ไปฉันไม่ว่างอ่ะ
โอ้ทำไมล่ะแกบีปีเนี้ยแกกับฉันยังไม่ได้ลาพักร้อนไปไหนเลยนะเราก็ถือโอกาสนี้แหละลาพักร้อนเราก็ไปเที่ยวทะเลกันนะแกนะดูสิโปรโมชั่นเยอะเลยอะ
ไก
ลดราคาเยอะเลย
ด์ ฉันบอกว่าฉันไม่ไปไงล่ะฉันไม่ว่าง
บี อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะแต่แกอะต้องหัดใช้ชีวิตบ้าง แกหาเงินไม่ได้อะก็ต้องแบ่งเก็บส่วนหนึ่งให้รางวัลตัวเองส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งอ่ะก็หาความรู้ ไม่ใช่เก็บแต่อย่างเดียวอ่ะบี อ่ะแล้วเนี่ย แกจะงกอะไรนักหนาเนี่ยฮะฉันไม่เข้าใจแกเลยอ่ะเพื่อนชวนไปกินข้าวก็ไม่ไปอยู่แต่ตัวเองนะกินข้าวคนเดียวอยู่เนี่ยห่อข้าวมากินทุกวันเลย
ไกด์ ช่างฉันเถอะน่ะ แกอยากไปแกก็ไปเองเหอะฉันไม่ไป
โอ้งั้นก็ตามใจแกก็แล้วกันนะ
แกคิดว่าฉันไม่อยากไปนะบ่อทะเลอ่ะ ฉันไม่มีเงินเว้ย ฉันก็ไม่ได้อยากกินด้วยข้าวไข่เจียวทุกวันอ่ะ
หืม บี นี่เลิกงานแล้วว่ะแกจะกลับหรือยัง
อ๋อ ยังอ่ะแกกลับก่อนเลย ฉันทำโอทีน่ะ
ทำโอทีแล้วเหรอแก
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
จ้ะ ไปเจอกันนะ
โอเคแก อย่าโหมงานหนักให้มากละบี
จ้าไม่โหมหรอก
แกงั้น ฉันฝากนี่ด้วยนะ ฉันเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวฝากส่งหน่อย
อ๋อได้ได้ได้ ขับรถดีๆนะ
เออจ้าบ๊ายบาย
บี นั่งก่อน
มีอะไรหรือเปล่าพี่
เออพี่จะถามบีอะว่าเดือนเนี้ยบีจ่ายค่าบ้านหรือยังอะ
อ๋อค่าบ้านเหรอ จ่ายแล้วจ้ะ
อ๋อ ดีละ เออ พรุ่งเนี้ยพี่ฟอร์ดมีประชุมที่ต่างจังหวัดอะ น่าจะสี่ห้าวันอะ พี่ว่าพี่จะขอไปด้วย บีก็อยู่บ้านคนเดียวไปก่อนนะ
อืม จ้ะ
อ่ะดูต่อไหมเดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนยังไม่ได้เตรียมตัวเลย พี่ขอตัวก่อนนะ
จ้ะ โห เฮ้ย อืม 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 ก็ไหน พี่แจมบอกว่า พี่ฟอร์ดไปประชุม แล้วนี่ ไปเที่ยวทะเล กินกุ้งเผากินปลาหมึก
บี
อ๋อไกด์
ทำอะไรอยู่แก นี่แกไปกินชาบูกันไหมแกตอนเนี้ยมันมีโปรสามจ่ายสองมีแกมีฉันแล้วก็มีอั๋นไปด้วยกันสามคนไปไหมแก นี่ แกกินมาม่าอีกแล้วเหรอบี โอ้ยไม่ต้องไปกินหรอกของพวกเนี้ยแกจะงกไปถึงไหนนะฮะกินแต่มาม่าเนี่ยไปกินชาบูกันแกไปกินชาบูกันไม่ต้องกินหรอกเนี่ย
ไม่ไปอ่ะ
บีมันไม่ได้แพงเลยนะมันตกคนละร้อยสามสิบสองบาทเองนะแกปกติอ่ะเราจ่ายตั้งร้อยเก้าเก้าแน่กินชาบูกันแกนะนะนะไป
ไม่ไปอ่ะ จะกินมาม่า
บี ทำไมแกต้องทำตัวแบบนี้ด้วยอ่ะ แกทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะบี ฮะเดี๋ยวนี้แกห่างเหินจากเพื่อนมากเลยนะเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ไปชวนกินอะไรก็ไม่กินนะบีแกทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
ไกด์ แกคิดว่าฉันอยากมีชีวิตแบบนี้มากนักเหรอ ฉันไม่มีทางเลือกไง ฉันไม่มีเงินแล้วอะ
ไม่มีเงิน บีแกจะไม่มีเงินได้ยังไงเงินเดือนแกอะเยอะกว่าฉันอีก
ก็ฉันต้องเอาเงินมาจ่ายค่าบ้านนี่ไง แกรู้ไหม พี่ฟอร์ดอะ เอาบ้านหลังเนี้ย ไปจำนอง แล้วไงล่ะ เอาไปทำธุรกิจแล้วธุรกิจก็เจ๊งอะ บ้านจะถูกยึดไงแก ฉันสงสารพี่แจมอะ ฉันก็เลยต้องช่วย แล้วเขาก็ไม่เหลือใครแล้วเหมือนกัน
บี แล้ว แกโอเคไหมอ่ะ บี ฉันว่าแกอ่ะต้องจัดการชีวิตตัวเองแล้วนะ
ก็ฉันรับปากเขาไว้แล้วนี่ว่าฉันจะช่วยอ่ะทำไงได้ล่ะ
แต่บี พวกพี่ๆแกอ่ะก็โตๆกันแล้วนะ จะปล่อยให้แกต้องรับผิดชอบคนเดียวแบบนี้เหรอ บีตอนเนี้ย ชีวิตพวกเขาก็สุขสบายกันแล้วนะเขาก็ต้องช่วยแกไม่ใช่เหรอ นี่ แกจะปล่อยให้ชีวิตแกอะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอบี
บี ก็ไหนบีบอกว่าจะช่วยพี่ไง แล้วทำไม เป็นแบบนี้ล่ะบี
ฉันก็อยากเป็นน้องสาวคนดีของพี่หรอกนะ แต่ความจริงคือมันไม่ไหวไง คนเรามันก็อยากเป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่ถ้ามันถูกบั่นทอนจิตใจมากๆมันก็คงหมดกำลังใจที่จะเป็นคนดีต่อไป แล้วต่อไปเนี้ย พวกพี่สองคนอ่ะ ก็หาเงินมาจ่ายค่าบ้านเองแล้วกัน ก็พวกพี่มีรายได้แล้วนี่ เพราะฉันก็ช่วยพวกพี่มาเยอะแล้วเหมือนกัน
นี่บี ไม่ได้นะ
พี่ฟอร์ด
พี่ไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะ จะให้พี่สองคนเนี่ยมารับผิดชอบผ่อนบ้านหลังนี้กันเองอ่ะพี่ไม่ยอมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ บีก็อยู่บ้านหลังนี้ด้วย ก็ต้องช่วยกันผ่อนสิ
งั้นก็ขายบ้านหลังนี้ไปเลยสิ จะได้แยกกันอยู่ให้มันจบๆไป ขายได้เท่าไหร่ ก็มาแบ่งกัน แล้วก็คืนส่วนที่ฉันผ่อนไปทั้งหมดมาด้วย
แจม ไม่ได้นะแจม จะขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะ ถ้าขายไปแล้วเราจะไปอยู่ไหนกัน จัดการน้องกูสิ เร็วๆ
บี บ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านที่แม่ให้เราสองคนนะบี แกจะขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะ แกคิดดูนะ ถ้าแกขายบ้านหลังนี้ไปอ่ะ แล้วพวกเราจะไปอยู่ไหนกันล่ะบี
ก็แล้วแต่พี่สิ แต่จะให้ฉันอยู่ที่เนี่ย ฉันไม่อยู่ แล้วก็เอาเงินเนี่ย มาคืนให้ฉันทั้งหมดด้วยนะ ทั้งเงินที่ฉันผ่อนไป แล้วถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ไปคุยกันที่ศาล แต่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าถ้าวันนั้นมาถึงอะ คำว่าพี่น้อง มันคงไม่เหลือแล้ว
บี
บี
พี่ฟอร์ด
แกมากเกินไปนะแกพูดอย่างนี้ได้ไงฮะ
พี่ฟอร์ดหยุดพี่ฟอร์ดใจเย็นๆก่อน บีได้เดี๋ยวเรื่องบ้านอ่ะพี่สองคนจัดการเอง
แจม
เอาแน่พี่ฟอร์ด
ไม่ได้นะแจม
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดมาคืนฉันด้วย ขายบ้านได้เท่าไหร่ก็มาคืนให้ฉันแล้วก็เงินที่ฉันผ่อนไปเองด้วย ฉันจะไปซื้อคอนโดอยู่ ฉันไม่อยู่หรอกที่เนี่ย
บี
บี บีมานี่ก่อนนะบี
พี่ฟอร์ด
แกพูดอย่างนี้ได้ไงฮะ
พี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดไม่เอาแน่
เฮ้ย ไม่ยอมมันได้ไงเนี่ยฮะ
เอาเอาหน่อยพี่ ถ้าน้องมันฟ้องเราขึ้นมา เราก็อายนะพี่ เพราะจริงๆแล้วอะ เราก็เป็นคนผิดนะ ต่อไปอ่ะ เราก็ช่วยกันหาเงินมาผ่อนบ้านเองก็แล้วกัน